แล้วก็ไปถามคนนั้นก็ว่าเขาเอาไปเลี้ยงที่นาที่อะไรนี่มั้งนะใช่ไหม เลี้ยงปู่นาเลี้ยงผีนาผีอะไรนี่มั้ง ขวดเหล้ามันก็คงจะไม่มากหรอกคงไม่เต็มขวดหรอกมันมี2 ขวดน่ะมันวางอยู่นั่นน่ะ นี่พอจับได้ขาเนี่ยมันก็เต้นดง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 ยกขาหนึ่งที่ไอ้เพื่อนมันที่มาด้วยกันมันก็คิดว่าเพื่อนเสียท่ามันก็เตะเข้ามาอีกที่ นี่ตอนนี้ พอเตะแล้วมันเราก็รวบอีก คือวางพระกดเอามือนี้รวบขาแล้วก็เอามาเกาะใส่กันไงมันก็ดิ้นก็ยิงยิงก็ยิงอยู่สองข้างก็เนี่ย มันเสียท่ามันไงขวดเหล้ามันเลยหลุดมือ หลุดมันก็เลยโผล่หน้าเข้าไปในกด นี่แหละแล้วก็ กอดขามันนี่ขานี่แนบไปเลยนะ ขานี่ นั่นไม่มีคำว่ากลัวนะ มันจะกลัวได้ยังไงมันถึงหน้าสิวหน้าขวานแล้วมันตอนที่มันจะชัดกันแล้วก่อนนี้ก็เต้นก็เยงก็เยงก็เยงมันเอาหน้าทะลุเข้าไปนะโอ้ยหน้านี้เขียวช้ำเป็นกระปุกกระปืดนะ ทีนี้มือขวานี่กอด เราคงจะถนัดซ้ายนะกำปั้นซ้ายมันยังอยู่นะเข้าใจยังมันก็เต้นก็ยังจะเอาหน้าเข้าไป หน้าเข้าไปก็ซัดเลยนะซัดแหลกกันนะตีหน้าทั้งสองหน้าตุ้ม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  ตีผีนะหน้าที่มันเขียวช้ำช้ำบวมเลยนะพอได้ที่ก็ผลักมันออกมาล้มทั้งสองกันนะ นั่นแหละ ผีขี้หมอทั้งสองตัวมันล้มลง มองหน้ากันโอ้มันก็คงจะเห็นเดือนเห็นดาวนะเพราะว่าเราซัดหนักไงกำปั้นตัวนี้ <laughs> ก็ปั้นพระนะโดนกำปั้นพระนะผีสองตัวนะก็เข้าท่านะ จากอาจจะว่าลงไปนอนกิ้งอยู่ตรงนั้นนะ มองมันก็มองหน้ากันลุกขึ้นมา มองหน้ากันรีบลุกขึ้นมาแต่ขวดเหล้ามันปลิวไปแล้วล่ะ มันก็ว่างนั่นแหละ มันลุกมาชี้หน้าด่าหลวงปู่อีกนะ กูจะไปฟ้องพ่อกู มึงบอกทั้งโคตรทั้งเชี่ยวมึงมาเลย <laughs> มันก็มองกันมันก็รีบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดินลงไปทางน้ำ มันก็มองตามมันก็หายไปในน้ำนี่ละแล้วก็เลย ออกมานี้กดหลวงปู่ไม่ได้เอาออกนะตัวนั้นแหละแต่มันเตะกดหลวงปู่นั่น หัวหลวงปู่นี่เลือดออกนะ อาจารย์พระตีได้มาดูให้อยู่ เตะมันเตะไอ้เตะที่เชือกกดนั่นแหละ มันซัดกระดาษไงเชือกกดเลยขาดไอ้ที่ตัวกดเลยซัดหัวเรา <laughs> หัวเราเลยเลือดออก ก็ ได้เลือดเหมือนกันนะกลับออกมาที่ดึงกดขึ้นใหม่เอาละว่าช่วงเย็นที่ได้การแล้วว่า <laughs> โอ้นี่สนุกนะนี่พูดถึงเรื่องภาวนาที่วัดไพศาลสันติสุขปีพ.ศ. 2541 42โอ้มันจะธรรมดานะตัวนั้น เข้มข้นจริงในเรื่องภาวนานี่เราเป็นอย่างนั้นแหละนิสัยเราทีนี้ปุ๊บปั๊บ ผมมาไปบอกหลวงตาสร้อยกับอาจารย์พอดี หลวงตาสร้อยกับอาจารย์พอดีก็เลยลงไปดู นั่นขวดเหล้ามันอยู่นั่นแหละเราเลยว่าพอเราไปดู นี่แหละหลวงตาสร้อยกับอาจารย์พอดีก็ลงไป โอ้ยขวดเหล้าจริงๆว่ะ ช่วงนั้นยังไม่ได้สร้างนะ ยังไม่ได้สร้างไอ้นั่นนะเพราะเรือนแม่รุนยังไม่ได้ไปสร้างที่พักให้นะ ที่ไปสร้างให้นี่เพราะว่า นี่แหละในช่วงที่ซัดกันก่อนนี่แหละ ตอนนั้นเอาตะแคร่ลงไปนะเอาตะแคร่นี้ลงไปก่อนนะ นี่แหละพอได้ซัดกันนี่แหละโอ้นี่ว่า เรานี่จะว่าเขาเรียกว่าอะไร มันโสตายจริงนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องอย่างนั้นเนาะก็เราก็บอกแล้วก็ว่าก็ไปเถอะนี่ถนนมันก็มีอยู่แต่มันไม่ยอมมันเมามันหาเรื่องเราผีหาเรื่องพระ มันก็เลยเจอกำปั้นพระเขาให้ <laughs> ที่พอลุกไปตรงนั้น แล้วแกก็ไปนะกลับมาตอนนี้เราหาบอกตาสร้อยหลวงตาสร้อยหลวงตาสร้อยกับไอ้นั่นก็เลยลงไปดูขวดเหล้า เราก็บอกว่านี่แหละ ช่วงเย็นเนี่ยมันว่ามันจะบอกพ่อกับแม่มันมา อาจารย์เดี๋ยวหลวงตาสร้อย ผม อย่ามายุ่งกับผมนะ ถ้าผมสู้ผีไม่ได้เนี่ยช่วงเช้านี่ค่อยมาเก็บศพผมด้วยนะ <laughs> ก็ได้นะก็ได้ไม่ละยายโอ้ยสุดโต่งจริงนะเราดิ นี่แหละพอช่วงเย็นมานี่ก็เอาละว่าพ่อกับแม่มันเป็นยังไงผีบังบดนี่ว่า มันเป็นร่างยังไงหน้าตามันเป็นยังไงอยากจะเห็นมัน ช่วงกลางคืน อันนี้ช่วงเย็นแล้วเดือนสว่างยิ่ง ตรงนั้นมันโล่งนะตรงที่ทางลงไปสระน้ำใช่ไหมยายตอนแรกมันจะโล่งเนาะตรงนั้นมีต้นไม้ก็ตัดออกนั่นว่ามันขึ้นมา ยายก็เห็นไหมตรงนั้นนะที่ตรงต้นโพลงไปนะตอนแรกมันจะโล่งมันไม่ได้โล่งอย่างนี้นะเพราะนั้นเราหลวงปู่จะไปกวาดกวาดกวาดตรงนั้นมันจะโล่งลงไปเพราะว่าเป็นทางเดินเราลงไป ส่งน้ำอยู่ตรงนั้น โอ้ยนั่นแหละ ก็นั่งแล้วก็หันหน้าไปเลยแล้วตอนนี้ลงตรงนั้นแหละเพราะว่าเราเห็นว่าสองสหายนี่ผีสองตัวมันเดินลงไป ที่ตรงนั้นแหละสระนั่นแหละสระใหญ่เรานั่นแหละ ช่วงกลางคืนเดือนสว่างที่มองชัดแล้วก็ลืมตาอยู่นี่สวดมนต์ทำวัดตักน้ำไว้ขันใหญ่เลยนะ กรวดน้ำนะ เพราะเราได้รับอานิสงส์ตรงนี้จากพ่อจากแม่ครูบาอาจารย์ พอสวดมนต์ไหว้พระเย็นก็กรวดน้ำลงดินเลยยะถา และก็อิมินา บทสวดมนต์ไอ้บทแผ่เมตตากรวดน้ำลงดินแผ่เมตตาให้กับวิญญาณทุกดวงขนาดนั้นนะหลวงปู่นะ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะนั่นน่ะอยู่ที่วัดไพศาลสันติสุขเรานี่แหละมาที่ เสียงคือ แล้วก็นึกว่าโลกธาตุมันหวั่นไหวที่ไหนอีกแล้วว่ามองดูนู่น เห็นร่างแต่ไม่มีหน้าตานะ นี่เป็นร่างดำๆขึ้นมาจากนั่นแหละ ค่อยชัดขึ้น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  เป็นผู้ชาย ถ้าทางด้านนี้ ถ้าทางเรานี่ ผู้ชายจะอยู่ทางขวาหลวงปู่นะที่เดินตรงมานี่ผู้หญิงจะอยู่ที่ทางด้านซ้ายมือหลวงปู่ เอาละว่า นั่งขัดเพชรเลยสละได้เลยละมานี่ก็ซัดกันแหละว่าเอาอะไรซัดละเอาพุทโธซัดไม่เอากำปั้นอีก